สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะขอพาทุกท่านครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์จากเห็ดถั่งเช่าสายพันธุ์ CS4 นั่นคือผลิตภัณฑ์ Cordymax CS4 ครับ สำหรับเห็ดถั่งเช่าครับหรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Cordyceps sinensis ถือเป็นสมุนไพรหายากครับที่จะพบเฉพาะบนยอดเขาสูงของจีนหรือทิเบตที่มีอากาศหนาวเย็นสลับร้อนเท่านั้นและวิธีการเก็บนั้นคือต้องไปปีนขึ้นไปบนภูเขาครับที่มีอากาศหนาวเย็นสลับร้อนของจีนหรือทิเบตนะครับแล้วก็ต้องไปคลานเก็บตามพื้นแบบที่ทุกท่านเห็นด้านมุมขวาล่างเลยครับซึ่ง เห็ดถั่งเช่านั้นจะขึ้นอยู่บนตัวหนอนที่ตายแล้วครับจึงต้องไปคลานเก็บตามพื้นแล้วดูว่าหนอนตัวไหนตายแล้วแล้วมีเห็ดถั่งเช่าขึ้นบ้างแล้วก็เก็บเห็ดถั่งเช่านั่นแหละครับมาจากตัวหนอนเหล่านั้นด้วยความที่เห็ดถั่งเช่าครับหายากแบบนี้ทำให้ในอดีตจึงถูกสงวนเป็นอาหารบำรุงสำหรับจักรพรรดิจีนเท่านั้นและด้วยความที่เห็ดถั่งเช่าหายากแบบนี้นี่เองจึงทำให้เห็ดถั่งเช่าเป็นสมุนไพรที่แพงกว่าทองคำครับนั่นคือราคากิโลกรัมละกว่า 200,000 บาทเลยทีเดียว ปัจจุบันครับได้มีการเพาะพันธุ์เห็ดถั่งเช่าออกมาอย่างมากมายเลยครับเพราะมีคุณประโยชน์ที่มากมายแต่ด้วยความที่หายากครับอย่างที่ทุกท่านเห็นแล้วจากข้อมูลเมื่อสักครู่จึงมีการเพาะพันธุ์เห็ดถั่งเช่าออกมาหลายสายพันธุ์เลยและเราจะเลือกเห็ดถั่งเช่าอย่างไรดีล่ะนั่นคือเราต้องเลือกเห็ดถั่งเช่าสายพันธุ์ที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพครับซึ่งจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้รองรับแล้วว่าสายพันธุ์เห็ดถั่งเช่าที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพนั่นคือสายพันธุ์ทิเบตนั่นเองย้ำอีกครั้งนะครับสายพันธุ์ที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพและมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับนั่นคือสายพันธุ์ทิเบตนั่นเองครับ แต่อย่างที่ทุกท่านเห็นข้อมูลไปเมื่อสักครู่แล้วว่าสายพันธุ์ทิเบตนั้นถ้าหากเป็นสายพันธุ์ทิเบตแท้คือต้องไปเก็บจากตัวหนอนบนยอดเขาสูงทิเบตเลยซึ่งหาได้ยากมากๆครับปัจจุบันจึงได้มีการเพาะพันธุ์เห็ดถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตออกมาเป็นสายพันธุ์ย่อยต่างๆหลายๆสายพันธุ์แต่ยังอยู่ในหมวดของสายพันธุ์ทิเบตอยู่นะครับและหนึ่งในสายพันธุ์ทิเบตที่มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับค่อนข้างมากนั่นก็คือสายพันธุ์ CS4 ครับ โดยคุณประโยชน์หลักๆเลยของเห็ดถั่งเช่าครับคือช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพทางเดินหายใจและส่งเสริมสมรรถภาพของร่างกายนั่นเอง และหากท่านต้องการดูแลสุขภาพครับด้วยเห็ดถั่งเช่าสายพันธุ์ CS4 ผลิตภัณฑ์ Cordymax CS4 ครับพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับท่านอย่างแน่นอนเพราะ Cordymax CS4 เป็นผลิตภัณฑ์ที่ประกอบด้วยเห็ดถั่งเช่าหรือเห็ด Cordyceps สายพันธุ์ CS4 ครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับสายพันธุ์ที่ปลูกอยู่ในภูเขาสูงในทิเบตหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสายพันธุ์ย่อยของสายพันธุ์ทิเบตนั่นเองครับและยังผลิตและสกัดด้วย กระบวนการอันทันสมัยในห้องแลบที่ทันสมัยครับซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ได้ทำการ อยู่ในมาตรฐานเดียวกันครับเพื่อให้ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่า เห็ดถั่งเช่าใน Cordymax CS4 นั้นมีคุณภาพเท่ากันทุกเม็ดทุกขวดทุกล็อตและปราศจากสิ่งปนเปื้อนครับและด้วยความที่บริษัท Pharmanex นั้นเป็นผู้ที่ให้ทุนร่วมทุนวิจัยกับรัฐบาลจีนจึงทำให้ Pharmanex ได้ลิขสิทธิ์ในการผลิตและจำหน่ายเห็ดถั่งเช่าหรือเห็ด Cordyceps สายพันธุ์ CS4 ครับย้ำคุณประโยชน์กันอีกครั้งก็คือส่งเสริมให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าลดความเหนื่อยล้าโดยปราศจากสารกระตุ้นครับวิธีรับประทานขั้นต้นคือครั้งละ2แคปซูลวันละ2ครั้งแต่สามารถเพิ่มได้เป็น2แคปซูลวันละ3ครั้งหรือเป็น3แคปซูลวันละ3ครั้งก็ได้นะครับย้ำอีกครั้งเบื้องต้นคือ2แคปซูลวันละ2ครั้งหรือเพิ่มเป็น2แคปซูลวันละ3ครั้งก็ได้หรือจะเป็น3แคปซูลวันละ3ครั้งก็ได้รับประทานพร้อมเครื่องดื่มหรืออาหารหรืออีกนัยหนึ่งก็คือรับประทานหลังอาหารทันทีจะมีการดูดซึมที่ดีที่สุดครับ และนี่คืองานวิจัยครับของเห็ดถั่งเช่าสายพันธุ์ CS4 อย่างแรกเลยครับในกรอบสีฟ้าครับนั่นก็คือช่วยส่งเสริมสุขภาพทางเดินหายใจนั่นก็คือเพิ่มการดูดซึมออกซิเจนนะครับในทางเดินหายใจของเรานั่นเอง2ครับก็คือเพิ่มสมรรถภาพในการออกกำลังกายดังเห็นในกรอบสีเขียวครับนั่นคือเพิ่ม work output ครับ และ3เลยคือลดความล้าจากการออกกำลังกายดังเห็นในกรอบสีเหลืองครับนั่นคือลดกรด lactic acid ในร่างกายซึ่ง lactic acid นั้นเป็นสารที่ก่อให้เกิดความล้าเมื่อลดกรดแลคติกก็เป็นการลดความล้าจากการออกกำลังกายครับ